แมงมุมน่ารำคาญตัวนั้น ฉันเห็นมันอยู่บนในป่า ไก่ เอา โอ้สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สองพันอัน สองพันอัน เราต้องมานับอีกทีหนึ่งว่า คุกกี้ถ้าคราฟหนึ่งรอบมันจะได้ อ่า แปด ใช่ปะ จำไม่ผิด อ่า ได้แปด แสดงว่าเราต้องใช้ข้าวทั้งหมด อืม เท่าไหร่วะ เออ เราคิดก่อน ต้องใช้ข้าวทั้งหมดประมาณห้าร้อย มั้ง ห้าร้อย ห้าร้อยคูณสี่ เอ้ย ห้าร้อยคูณแปด เออ มันใช้สองไง สองอัน ก็คือใช้ประมาณ หกสิบสี่ หาร เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ เอาแปดพัน เอ้ย เอาไม่ใช่ เอาแปดพัน เอาสองพันไปหารแปด ก็เท่ากับสองร้อยห้าสิบครั้ง สองร้อยห้าสิบครั้ง ก็คือใช้โกโก้ทั้งหมดสองร้อยห้าสิบอัน ข้าวใช้เป็นสองเท่าของ ของโกโก้ ก็คือใช้ห้าร้อย แล้วก็ต้องเอามาหารอีกทีหนึ่งว่า ห้าร้อยอันเท่ากับกี่ชุด เอา สองร้อยห้าสิบหารหกสิบสี่ จะได้ทั้งหมดสาม สามชุดห้าสิบหกอัน ส่วนข้าว ห้าร้อยอันก็เท่ากับเจ็ดชุดห้าสิบสองอัน โคตรเยอะ เดี๋ยวจะมาทำ quest นี้ให้เสร็จ หวังว่าจะเสร็จนะ นี่แหละ เกาะหลักก็จะมีแค่นี้ เนี่ย ผมก็เอาแร่ แร่ย้าย ย้ายมาจากตรงถ้ำต่างๆ มาไว้ตรงนี้ เพราะคุณจะได้ขุดทีเดียวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ต้น jungle โตแล้ว ไปไปขุดเลย มีขวานไหม ไม่มี คราฟขวานก่อน โอเค โอเค ครับขวาน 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 ต้นโคตรใหญ่ ใครมันจะไปตัดหมดเนี่ย อืม ไอ้ส่วนไอ้ spider เนี่ย เคลียร์หมดแล้วนะ เห็นไหม โล่งเลย นี่ ตรงนี้จะมีหนึ่ง แล้วมันก็จะมีตรงนี้หนึ่งใช่ไหม อันนี้เป็นตรงหลักที่ผมทำ ก็จะมี spider เต็มเลย แล้วก็จะมีด้านล่างด้วย จะมีด้านล่าง จริงๆอ่ะมันมีดักตรงนี้ด้วยหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้หนึ่ง มีหลายที่อยู่แหละ แต่ผมเคลียร์หมดแล้ว เกือบตายนะ ที่เคลียร์นะเกือบตายนะ เอาซะเกือบตายเลย ไม่มีเกราะใส่ด้วย เพราะว่าผมไม่ขี้เกียจใส่เกราะหนัง เกราะหนังพังแล้วมันก็ขี้เกียจซ่อมอะ ตัดต้นไม้ก่อน โอ้โห มืด ปักไฟแป๊บ โอ้โห ขึ้นขึ้นขึ้นไป เดี๋ยวค่อยลงไป ผมเคย ผมเคยลง ผมเคยขุดลงปกติแล้ว ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้อง เอล จี ลง เวลาลง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะพลาดไหม เฮ้ย ทำได้อยู่แล้วแหละ ทำได้ก็แย่แล้ว อันนี้ผมเล่นมากี่วันนะ ประมาณสองวัน เพราะว่าบางอย่างมันต้องรอจริงๆด้วย อย่างต้นเนี่ยก็รอสองชั่วโมงกว่าจะโต สองชั่วโมงในเวลาจริงนะ ไม่ใช่สองชั่วโมงในเกม สองชั่วโมงในเวลาจริงเลย โคตรนาน ไม่ได้อยู่ดี เดินเลย เคลียร์ช่างมัน แมงมุมน่ารำคาญตัวนั้น ฉันเห็นมันอยู่บนในป่า วาเลมันเจอฝน มาเลมัน เวลามันเจอฝน ก็มาเกาะอยู่ที่หลังเรา นอนตื่นเช้าขึ้นมา สุดท้ายเป็นสไปเดอร์แมน <laughs> ก็มากัดมาเกาะหลังแมงมุมเกาะหลัง โดนกัดกลายเป็นสไปเดอร์แมน อันนี้ลองมั่วนะ อย่าหาไปลอง โอเค สี่ร้อยสิบเจ็ดแล้ว ถ้าไม่พอนี่ ไอ้นี่เลยนะ เอ้ย ขวานจะพัง โอเค ลงใหม่ ลองลงใหม่ดู หนึ่ง สอง สาม ไอ้นี้มันที่ขุด <laughs> ไม่ยอมถือจอบก่อนไอ้บ้า ผมว่าไม่พอแน่เลย ผมว่าไม่พอแน่เลยอ่ะ ไม่พอแน่ๆเลย ผมต้องปลูกใหม่อีกแล้ว ผมต้องปลูกใหม่อีกแล้ว ผมว่าไม่พออ่ะ เป็นไง <laughs> โกโก้เรืองแสงได้ สุดยอดเลย เชดเดอร์พันไหนก็ไม่รู้ ผมไปขุดแร่แป๊บหนึ่ง ผมก็รู้ ผมก็นึกเพิ่งรู้ได้ว่า ที่ขุด ขุดหินได้ฟอร์จูน ใช้ฟอร์จูนได้ ไอ้ตัวขุดหินในเนี้ย มันใช้ฟอร์จูนได้ แถมมันเติบโตเร็วด้วย ไม่มี booster อะ booster ใช้หมดนานละ ไปขุด lapis เหล็ก เหล็กเกาะไหนอะ เกาะสี่เหรอ เกาะอันต่อไปเหรอ อันที่สี่ หรือมันจะเจอทองก่อน หรือมันจะเจอเหล็กก่อน อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็จะขุดไปยาวๆ สุดยอดเลย มา ต่อ ผมขุดถ่าน ถ่านก็ขายได้ อะไรขายได้ผมขุดหมดอะตอนเนี้ย แต่มันขายหินไม่ได้ ถ้าขายหินผมปั๊มแล้วบอกเลย ไม่มีช่องโหว่ให้ปั๊มเลยอะ <laughs> มันไม่มีช่องโหว่ให้ปั๊มเลย แต่ผมก็ไม่ชอบปั๊มหรอก ผมชอบการเวลา ตอนแรกมันจะมาทำอะไร ขุดขวาน ขุดขวานอะไรล่ะ ทำขวาน ทำขวานเพิ่มก่อน แล้วจะไปตัดต่อไง ตัดต่อ ไม่ใช่ตัดต่อแบบนั้น หมายถึงตัด ตัดต้นไม้ต่อ
มันจ้าซะเหลือเกิน
โอเค โอ้เช้าพอดีเลย โอเคเดี๋ยวผมคราฟขวานเสร็จยังคราฟคราฟคราฟแล้วใช่ไหม โอเคครับแล้วเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ไปเก็บก่อน ถ่าน ผมจะอัดเป็นบล็อกไว้นะ เพราะมันเปลืองที่ มันเปลืองพื้นที่ เพราะแต่กับตอนมามันก็ใช้ได้อยู่ดีแหละ เออไอ้นี่กล่อง quest นี่กล่อง quest โอ้เขียนอยู่ในคุกกี้ quest เนี่ย ตอนนี้เตลิดแล้ว ได้ประมาณเก้าชุดกว่าแล้วฐาน จะไปตัดต้นไม้ต่อเกาะเกาะต้นไม้ทางไหนวะ ทางนู้นทางนู้นทางนู้นทางนี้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  ก็โคตรสูงเลย ยังตัดไม่หมดเลยอ่ะ น่าเกลียดเสียงแมงมุมจริงๆเลย อือฮึ เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อยภารกิจเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ภารกิจเสร็จแล้วโอเค ผมก็ มันมันมีภารกิจใหม่ไหม หรือว่าต้องทำภารกิจไอ้ตัวสีเหลืองให้หมดเหรอ เออมันไม่มีอันใหม่วะ โอ้โหผมต้องไปอัปเกรดเหรอแล้วเงินผมจะพอไหมล่ะ เอาวะ จึ๊ก ความพยายามความพยายามของตัวเอง เออรอบนี้ทำได้ฮะไม่เจ็บเลย ปล่อยปล่อยไว้นั่นก่อนเดี๋ยวจะมาเคลียร์ให้ทีหลังเดี๋ยวจะมาเคลียร์ทีหลัง เดี๋ยวผมไปดูอย่างอื่นก่อนแล้วกัน เอาผมไปหับทำไมวะ โอ้โหคนโคตรเยอะ จะกลับกลับด่วนเลย มาทำไมก็ไม่รู้ กลับด่วนก่อน มาไหมวะเนี่ย กลับก่อน เมื่อกี้ผมจะกดซื้อของ เอ้ยผมจะกดขายของกดขายตรงนี้ มีทั้งหมดร้อยห้าแปดขายหมดเลยแล้วกัน หมื่นหมื่นแปดเก้า ตอนนี้มีเงินเจ็ดเจ็ดหมื่นสี่แล้ว ไม่ต้องมาไม่ต้องใครเคยเล่นใครเคยเล่นเซิร์ฟนี้แล้วก็แบบว่า ไม่ต้องมาอวดว่าได้อะไรมาบ้าง ไม่ต้องอวดเงินไม่ต้องอวดนะไม่ต้องอวดผมไม่ชอบคนขี้อวดบอกเลย เรียกเกียรติเลยดีกว่าผมไม่ชอบคนที่อวดอะ เดี๋ยวผมไปไอ้นี่ก่อนนะ หกสามสอง หกสี่ร้อยยี่สิบแปดเนี่ยเขาเรียกเลขฐานสองใช่ป่าวะ ใช่แหละใช่แหละ ไม่รู้ว่าใช่เลขฐานสองไหมผมเลยคำนวณง่ายเพราะผมคำนวณเลขฐานสองเป็น สองสี่แปดเนี่ยเนี่ยเลขฐานสองหมดเลย ก็คือเลขที่หารสองลงตัวมั้ง โอ้ย ตีได้ไงเนี่ย เออ มาตีตีมาตีตี ปัตตตีปัตตตีชแวงเฮ้ยชแวงชแวง โอเค โอเคผมจะอัพกรงเวลสามก่อนแล้วกัน กรงเวลแปดมันอยู่ในตัว โอเคกรงเวลสาม ถูกวาง โอ้ย โอเคผมก็จะเจอแมงมุมเวลสามเลย เบิร์นเข้าไป ไหนดูสิกรงเวลสามอัพเป็นเวลสี่อัพไง ต้องใช้ spider eye แปดอันตอนนี้เรามีห้า เนี่ยมันจะเจอแมงมุมเวลกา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 ก ก็ไม่กากนะมันก็ตีเราแรงอยู่นะ โอเคผมจะเอา quest แมงมุมไอ้ quest อัปเกรด กรงแมงมุมสี่อันให้รอดก่อน แล้ว quest ข้าวหรือแบบ quest ข้าวผมจะเอาทำทีหลัง burn เข้าไป โอ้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 เดี๋ยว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 จะตายจะตาย จะตายแล้วจะตายแล้วโอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้ว เดินเข้าไปทำพระแสงเลเซอร์อะไรเนี่ยเออ จะตายจะตายแล้วดีอะไรดีนะ เกือบตายเกือบตายเลย อืมผมวางตรงนี้ก็ได้ แสดงว่าข้างบนเป็นตอนกลางคืนเพราะว่าข้างล่างมันมืด เพราะว่าข้างบนตอนกลางคืน มันมืดแล้วมันน่ากลัวนะหมอกก็ลงเนี่ย จริงด้วยข้างบนเป็นตอนกลางคืนมืด แมงมุมตัวนี้มันฆ่าง่ายมันเป็นแมงมุมเวลกากมันเป็นเวลหนึ่งกับเวลสาม ถ้ากงเวลแปดก็จะเจอเวลเก้าถึงเวลสิบห้าไม่รู้โอ้โหเจอเจอทีสามตัวเลย เวลหนึ่งเวลสามแล้วก็เวลหนึ่ง ยิ่งอัปเกรดเวลแมงมุมก็จะยิ่งฆ่ายากขึ้น ก็จะเป็นเวลสูงอ่ะ ประมาณนั้นแหละ มันเกิดอีกแล้ว แมงมุมธรรมดาแมงมุมเวลหนึ่ง อัปเกรดได้ยังอ่ะ ยังมันยังไม่ได้ตามแมงมุมอีกอ่ะ ฆ่ายาฆ่าเย็นไม่ฆ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่ฆ่าเลยนี่ เอ ขอหน่อยเออ อืม ผมชักจะเหนื่อยแล้วนะ ได้ยากได้เย็นเนี่ย เร็วขอรอบนึง นี่ฮะมันขาดไปสองอันนี่ฮะ ไปหาเพิ่มก็ได้วะ เปิดเวลแปดแล้ว เปิดเวลแปดด้านล่าง แล้วมันก็จะมาไล่ข่มขืนไล่ตีเรา มันเวลสาม เวลสามเลือดสิบแปด มันไม่ได้ตามแมงมุมเลยแฮะ สงสัยมันต้องได้ไอตัวเวลเยอะ เอาผมขอเปลี่ยนก่อนแล้วกัน ผมเอาไป ผมเอาเวลแปดไปวางดีกว่า เวลสามเก็บ เอาเวลแปดวาง แมงมุมก็จะโหดขึ้น วางสิ หนีให้ไวเลย แมงมุมเวลแปด เอ้ย มันจะเวลแปด มันจะไม่มีเวลกากๆเวลหนึ่งเวลสอง ไม่มีละ มันจะมาเวลห้าเวลหกขึ้นไปอ่ะ เนี่ย อย่างตัวเนี้ยเป็นต้น เวลเจ็ดเนี่ย โย่ สนใจเราหน่อยสิ เบลนเข้าไป เลือดยี่สิบสอง เลือดยี่สิบสอง ยึกเข้าให้ โอเค เออ มันได้ตามแมงมุมง่ายกว่าเดิม มันขึ้นอยู่กับจำนวนเวลของแมงมุมด้วยเหรอ อันนี้เวลหกสองตัวเลย หรือว่าไม่เกี่ยว เดี๋ยวผมเอาใยไปขายก่อน เอาไปครับ เอาไปครับเป็นวูเลยก็ได้ เวลเจ็ด เวลเจ็ด โอเค ได้ตามแมงมุมมาอีกอันหนึ่งแล้ว โอเค ผมทุบเวลแปด แล้วผมจะอัปเกรดเวลสามแล้ว จะอัปเกรดเวลสามเป็นเวลสี่ก่อนแล้วกัน เฮ้ย ผมจะวางตรงไหน จะวางตรงนี้ โอ้ย อ่ะ อัปเกรดละ นี่ไง มันขึ้นอยู่ อัปเกรด spider spawner หนึ่งทับสี่ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แหละ โอเค ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ จะชอบจริงๆ ชอบมากๆ ก็กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะครับ ผมก็จะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆแหละ ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบายครับ